วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่น ๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่น ๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นการสอนเรื่องการหาผลคูณตัวตั้ง2หลักค่ะ ซึ่งเป็นบทเรียนต่อจากสมบัติการคูณด้วย1และสมบัติการคูณด้วย0ค่ะ การหาผลคูณต้องสอนด้วยวิธีทำความเข้าใจทีละขั้น จากตัวเลขง่ายไปตัวเลขยาก เพราะการสอนด้วยการท่องสูตรคูณเพียงอย่างเดียว นักเรียนมักจะหาผลคูณจำนวนที่มีหลักมากขึ้นไม่ได้ ก่อนเข้าสู่กระบวนการสอนเราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนกันก่อน ซึ่งมีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวนที่มีหลักเดียวกับจำนวนพหุคูณของ 10 ได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวนที่มีหลักเดียวกับจำนวนที่มี2หลักได้ ขั้นนำและขั้นทบทวนสามารถรวมไว้ด้วยกัน แต่การสอนต้องตอบวัตถุประสงค์ของทั้งสองขั้น คือ 1. สร้างสมาธิ สร้างความสนุกสนาน และ 2. ทบทวนความรู้เดิม เพื่อใช้เป็นพื้นฐานนำไปสู่การเรียนความรู้ใหม่ ซึ่งคุณครูเองก็สามารถปรับการสอนให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมของโรงเรียน เราไปดูตัวอย่างการสอนดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมจับคู่กันนะคะคุณครูมีประโยคสัญลักษณ์การคูณกับผลคูณที่แยกกันอยู่เดี๋ยวครูจะแจกบัตรให้คนละ1ใบนะคะพอครูแจกบัตรให้แล้วเนี่ยให้ทุกคนมาวิ่งจับคู่กันตอนที่ครูบอกให้เริ่มและพอจับคู่เสร็จเอาไปติดบนกระดานเลยนะคะเดี๋ยวตอนแรกครูแจกให้คนละ1ใบก่อนค่ะ นักเรียนดูนะคะว่าตอนนี้ตัวเองได้บัตรอะไรไปพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วจับคู่กัน ตอนนี้ทุกคนก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเพื่อนทำได้ถูกต้องไหมมาดูที่ข้อแรกเลยข้อนี้ของใครเอ่ย8 คูณ 3เท่ากับ24ถูกต้องไหมคะถูกต้องตบมือให้เพื่อนด้วยเก่งมากเลยข้อต่อไป9 คูณ 3เท่ากับ27ของใครเอ่ย ดีมาก
การสอนการคูณนี้ต้องสอนโดยใช้ภาพแสดงการคูณ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจ แล้วจึงเริ่มสอนการคูณจำนวนพหุคูณของ 10 ซึ่งเป็นการหาผลคูณจำนวนง่ายๆก่อน เพื่อให้นักเรียนค่อยๆเรียนรู้และทำความเข้าใจทีละขั้นค่ะ
ตอนนี้ครูจะมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณกันนะคะ จากภาพนี้นะคะเราจะสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่าอย่างไรน้องบิวค่ะ
10 บวก 10 บวก 10ค่ะ
เลยค่ะ แล้วจากประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะคือ10บวก10บวก10จำนวน3ครั้งแบบนี้เนี่ยเราจะสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่าอย่างไรน้องโดนัทค่ะ
3 คูณ 10 ค่ะ
3 คูณ 10เก่งมากค่ะ แล้วคำตอบของประโยคนี้นะคะกับประโยคของการคูณนี้ได้คำตอบว่าอะไรน้องนัท
30ค่ะ
30เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูภาพถัดไปกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกมาทำนะคะให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การคูณกลุ่มไหนจะออกมาช่วยคุณครูเอ่ย ออกมาเลยค่ะ ช่วยกันทำ
คุณครูต้องแสดงการสอนการหาผลคูณด้วยภาพอีก 2 ตัวอย่าง เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว จึงเปลี่ยนมาแสดงการสอนด้วยการใช้ตัวเลขเพียงอย่างเดียวค่ะ
นักเรียนคะตอนนี้คุณครูมีโจทย์สัญลักษณ์การบวกอยู่นะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกมาช่วยกันทำเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณแบบที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะข้อที่1น้องแป้งออกมาทำเลยค่ะ ถูกต้องดีมากเลยค่ะตบมือให้เพื่อนด้วย ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า2คูณ30หรือ30บวกกัน2ครั้งจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ60ดีมาก แล้วข้อต่อไปข้อที่2น้องนัทค่ะ ออกมาทำเลย เข้าไปนั่งที่เลยเก่งมากตบมือให้เพื่อนด้วย ข้อนี้
เสร็จแล้วให้นำประโยคสัญลักษณ์การคูณด้วยพหุคูณของ 10 ที่ได้ มาเปรียบเทียบกับประโยคสัญลักษณ์การคูณเลขตัวเดียวกัน แต่มีจำนวนหลักเดียว เพื่อให้นักเรียนสังเกตความเหมือนและความแตกต่างที่เกิดขึ้นค่ะ
นักเรียนคะทีนี้ครูจะนำประโยคสัญลักษณ์การคูณที่เราเพิ่งสร้างมาเขียนเปรียบเทียบกับอีกประโยคนึงแบบนี้นะคะ2 คูณ 30 เท่ากับ 60 นะคะครูจะเขียนเปรียบเทียบกับประโยคนี้ค่ะ2 คูณ 3 ได้เท่ากับ ถูกต้อง ทีนี้ลองสังเกตดูนะคะว่า2คูณ3ได้คำตอบเท่ากับ6ส่วน2คูณ30ได้คำตอบเท่ากับ60นั่นก็คือเมื่อเราได้6แล้วก็เอาเลข0มาเติมต่อท้ายได้เลยนะคะนั่นก็คือว่าถ้าเราต้องการคูณได้รวดเร็วขึ้นเราสามารถนำเลข2และเลข3มาคูณกันแล้วเติมเลข0ต่อท้ายได้เลย เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะว่าจะทำได้หรือไม่ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า4คูณ20เราสามารถนำเลข4มาคูณกับ2นะคะแล้วก็เติมเลข0ได้เลยใช่ไหมคะ
การสอนลักษณะนี้จะทำให้นักเรียนสามารถจดจำและนำไปใช้ได้อย่างชำนาญ เมื่อต้องหาผลคูณจำนวนเลข2หลักต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจการหาผลคูณจำนวนพหุคูณของ 10 แล้ว จึงสอนการหาผลคูณระหว่างตัวตั้ง2หลักในครั้งต่อไป สาเหตุที่ต้องสอนการหาผลคูณจำนวนพหุคูณของ 10 ก่อน เนื่องจากเมื่อนักเรียนเรียนการคูณจำนวน2หลัก เช่นจำนวน 35 คูณด้วย 2 นักเรียนจะต้องเข้าใจก่อนว่าจำนวน 35 คือการคูณระหว่างจำนวน 30 กับจำนวน 2 และจำนวน 5 กับจำนวน 2 ซึ่งวิธีนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจและหาผลคูณได้ดีขึ้นค่ะ
นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนวิธีการหาผลคูณกันนะคะเดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนทุกคนช่วยครูหาคำตอบนะคะ32คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ครูจะเริ่มหาผลคูณด้วยวิธีนี้นะคะครูจะเริ่มด้วยการแยกจำนวน32ก่อน จำนวน32แยกแล้วเป็นเท่าไหร่คะน้องนัทค่ะ
30 บวก 2ครับ
30บวก2คูณ2 นักเรียนจำไว้นะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการหาผลคูณของเลขตั้งแต่จำนวน2หลักขึ้นไปเราต้องหาผลคูณทีละหลักโดยเริ่มที่หลักหน่วยก่อนนะคะ2คูณ2เท่ากับ ได้เท่ากับ4นะคะแล้วต่อไปเราจะมาคูณในหลัก10นะคะ2คูณ30ได้เท่ากับ60ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วเราต้องนำจำนวน60กับจำนวน4ที่ได้ มาบวกกันแบบนี้ นะคะก็จะได้คำตอบเท่ากับ64ดีมากค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงสอนการหาผลคูณในขั้นต่อไปดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะเดี๋ยวครูจะแสดงวิธีการหาผลคูณอีกวิธีหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์แล้วก็ช่วยคุณครูหาคำตอบนะคะ32คูณ2ถ้าเราจะหาผลคูณโดยที่เราไม่แยกจำนวน32ก่อนเราจะทำได้แบบนี้ค่ะครั้งที่1เราจะคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ ครั้งที่1คูณหลักหน่วยนั่นก็คือนำจำนวน2มาคูณกับ2ในหลักหน่วยนะคะแบบนี้2คูณ2เท่ากับ4นะคะถูกต้อง ซึ่งจำนวน4นี้นะคะนั่นก็คือจำนวน4ที่เป็นหลักหน่วยของคำตอบนี้เองนะคะแบบนี้ ต่อไปครั้งที่2นะคะเราจะคูณในหลัก10แบบนี้นะคะ เราจะนำจำนวน2นะคะมาคูณกับ30ในหลัก10แบบนี้ค่ะ2คูณ30ได้เท่ากับ ถูกต้อง หรือ เขียนอีกแบบหนึ่งได้ว่า60นั่นเองนะคะซึ่งเลข6นี้จะเป็นหลัก10ในคำตอบนี้นะคะ ซึ่งจะได้คำตอบเท่ากับ 64 ค่ะ
เมื่อนักเรียนเห็นที่มาของการคูณแล้ว จากนั้นจึงสอนการหาผลคูณด้วยวิธีลัดในขั้นต่อไปค่ะ
อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องคูณทีละหลักโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน เดี๋ยวครูจะแสดงวิธีการคูณให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ครูจะแสดงเป็นวิธีลัดให้ดูนะคะนักเรียนช่วยครูหาคำตอบด้วยจากโจทย์เดิมเลย32คูณ2เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราต้องเริ่มคูณจากหลักไหนก่อนนะคะ หลักหน่วยนะคะนั่นก็คือ2คูณ2เท่ากับ4นะคะ ต่อไปเราต้องคูณในหลัก10นะคะนั่นก็คือ2คูณ30ได้เท่ากับ60นะคะครูเติมเลข6ในหลัก10แบบนี้นะคะ งั้นสรุปว่า32คูณด้วย2เท่ากับ ดีมากค่ะ
คุณครูต้องไม่สอนข้ามขั้นตอนนะคะ เพราะนักเรียนจะเรียนรู้และทำความเข้าใจการคูณได้ดี จากการคูณทีละขั้นค่ะ และควรให้นักเรียนแต่ละกลุ่มได้ปฏิบัติเองตามขั้นตอน แล้วนำผลงานมาแสดงหน้าชั้นด้วยค่ะ
ขั้นฝึกทักษะนี้จะทำให้นักเรียนทำแบบฝึกด้วยวิธีลัดเท่านั้น เพราะการคูณที่แสดงให้ดูทั้งสองแบบแรก ก็เพื่อทำให้นักเรียนเข้าใจที่มาและกระบวนการของการคูณเท่านั้นค่ะ
การสอนคูณโดยให้คำนวณตัวเลขและไม่อธิบาย จะทำให้นักเรียนทำได้เฉพาะตัวอย่างที่ยกให้ดู ซึ่งอาจจะเกิดปัญหาเมื่อต้องทำโจทย์อื่นๆค่ะ ดังนั้นคุณครูจึงต้องสอนคูณโดยการอธิบายที่มาและความหมายของการคูณเสียก่อน ซึ่งจะทำให้นักเรียนเข้าใจและจดจำวิธีการได้ดี และอย่าลืมว่าคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ สวัสดีค่ะ